เรียบร้อยส่งให้งดงาม ด้วยสามเป็นที่เดียดฉัน ผู้ประพฤติตนยนสุขทุกวัน เพียรรู้เท่าทันทุกนั้นไร้มี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปรัชเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกๆเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาดีๆ หกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สำหรับ เช้านี้นั้นเป็นเช้าของวันเสาร์ที่หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือนสามในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมให้ซึ่งคุณงามความดีเริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมในลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกัน ได้มีโอกาสได้ปรารภพบกับญาติโยมทั้งหลายตั้งแต่เช้าตรู่ของวันใหม่โดยใจที่สุขสันต์ นะเพราะว่าทำวัดสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติน้อมนำในทางที่เป็นกุศลนั้นเริ่มต้นตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมานะวันนี้พระสงฆ์มาพร้อมเพรียงกันงดงามมากคุณโยม ห่มผ้า นะครองผ้าเรียบร้อยนะสีเดียวกันรูปแบบเดียวกันนั่งกันนิ่งสงบเชียว สิบกว่ารูป เดินทางมาจากทิศทั้งสี่มาเตรียมความพร้อมนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีๆ ที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตานะพาพระสงฆ์มาปฏิบัติชิดใกล้ ในทางธรรมแล้วก็ถือว่าเห็นแล้วก็น่าจะนะเป็นที่ เลิศล้ำนะส่วนของกุศล นะสำหรับใครๆเพราะว่าการเห็นพระ มาอย่างที่เรียกว่านะพร้อมเพรียงกันเนี่ยก็ทำให้สุขใจเราเห็นพระเยอะๆนะโยมก็ปลาบปลื้มใจ ไปรับบาตรยามเช้าก็แบ่งไปทีมละหกรูปด้วยกัน เนี่ยเดินเป็นทิวยาวงดงาม นะทั้งสองฝั่งสองฝ่ายมีหลายสายนะก็แบ่งสรรกันไปในส่วนนี้ แล้วก็การปฏิบัติธรรมเองท่านก็ขยับคอร์สเข้ามาเป็นวันที่สองก็คือเริ่มพรุ่งนี้ไปจนถึงนู่นวันที่แปด ตามที่ท่านตั้งเจตนาไว้อย่างดีนั่นก็คือย่นมานะย่นระยะเข้ามาทำให้เรานั้น นะเดินทางไปลพบุรีวันที่แปดแล้วก็นะมีภารกิจในการบรรยายธรรมได้อย่างสบายๆ พอจบคอร์สนี้พอดี ก็ถือว่าเป็นการได้ขวนขวาย ทำกุศลในครั้งนี้ เนื่องในวันอายุวัฒนมงคลด้วยนะห้าสิบหกปีของครูบาอาจารย์ท่านก็ นะกำหนดงานไว้พรุ่งนี้สำหรับพรุ่งนี้เราก็มีรถบัสจอดรับที่เกียรติกายหนึ่งคัน นะญาติโยมก็ขึ้นมาได้เลยนะ ท่านที่จองไว้ท่านที่ไม่ได้จองก็ต้องกิ้งกลางกันสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวตกรถตกราก็เสียหายนะ ก็อยากให้มาให้ได้นะทั้งหมดเท่าที่มาไหว ก็เรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะมาถึงแล้วก็จะมีความพร้อม นะมีกับข้าวกับปลาดูแลญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางมาเป็นอย่างดี นะมีโรงทานจากนะญาติโยมมาร่วมกันหลายต่อหลายท่านเลยนะ ซุ้มอาหารก็พร้อมในเรื่องนี้แล้วก็มีพระสงฆ์ร้อยรูปมารับทุนการศึกษาด้วยแล้วก็มา ร่วมรับจันทร์ภัตตาหาร เราก็ใส่บาตรข้าวน้ำปัจจัยสี่ โดยการตั้งโต๊ะไว้เลยนะ รอบนี้ก็เห็นพระสงฆ์มาพร้อมเพรียงกันที่โต๊ะอาหารแล้วเราก็โมทนานะแต่ว่า ประเคนนะภัตตาหารกัน ในนามของ รายการรัศมีธรรมเราก็งบประมาณนะเราก็ตั้งงบประมาณไว้ในการเกื้อกูลกันในครั้งนี้ ก็มีทั้งในส่วนของการดูแลเสริมอาหารให้เต็มโต๊ะพอดีพอดีแล้วก็มีในเรื่องของสถานที่ให้งดงามวันนี้นะรูปแบบงานต่างๆก็ลงตัว แล้วก็มีในเรื่องยานพาหนะนะรับส่งพระ ที่ท่านเดินทางไปกลับ นะสองบัสด้วยกันนะคุณโยมรับมาจากที่มจรแล้วก็ มา ถึงสำนักนะจากสำนักก็กลับไปส่งที่มจรนะรถก็กลับเรียบร้อยนะก็ตามที่ได้กำหนดเรื่องของตารางงานไว้ฉะนั้นพรุ่งนี้เช้า หกโมงครึ่งเจ็ดโมงเนี่ยประมาณที่ไปถึงนะรถไปจอด แต่ว่าให้ออกเจ็ดโมงครึ่งยังไงก็เลทไว้หน่อยนะรอญาติโยม แต่ให้มีความสุขใจออกสักเจ็ดโมงครึ่งเผื่อตกรถตกลาจะได้ไม่ต้องกลิ้งก้างกัน ให้วุ่นวายไม่งั้นเดี๋ยวต้องหารถวิ่งตามรถบัสกันต้องจอดกันนะรอข้างทางกันอีกนะก็ต้องดูบริหารจัดการไว้ ให้ลงตัว ส่วนชุดที่ใส่มาก็ดูตรีมสงบสงบคุณโยมดูตรีมไม่ฉูดฉาดเพราะว่าทางนี้เขาก็เป็นส่วนของภาคการปฏิบัติด้วยเราเองก็มีโอกาสก็มาตรีมสุภาพ <coughs> นะมา ในเชิงของ การมาร่วมกุศลกันในการนี้นะส่วนแล้วเสร็จสำเร็จด้วยดีแล้วเราจะไปไหนต่อนั้นเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่ง ให้พรุ่งนี้นั้นหมายถึงซะก่อนนะให้สบายใจ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่กำหนดไว้ให้ในวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์คือพรุ่งนี้แล้ว นะวันทำบุญอายุท่านมงคลครบห้าสิบหกปีของท่านพระอาจารย์สุโขกตปัญโย เจ้าวาดวัดสุพรรณรัตน์จังหวัดศรีสะเกษท่านเป็นประธานสงฆ์ ในการนะก่อร่างสร้างสถานที่แห่งนี้สำนักปฏิบัติธรรมแก้วมณี จนมีความเรียบร้อยงดงามคุ้มค่าในการที่เห็นญาติโยมทั้งหลายเดินทางปฏิบัติบูชามาปฏิบัติบูชา แล้วก็มากันทั่วหน้านะนะรอบนี้โยมเยอะเลยเพราะว่านะมาค้างแรมค้างคืนกันมาปฏิบัติกันแล้วก็ มีทั้งส่วนของทางศรีสะเกษเขาก็มาด้วยนะมาร่วมกุศลกันในการนี้ นั่นขอให้ญาติโยมทั้งหลายนะตั้งใจมาด้วยความอิ่มเอมเปรมปรีแล้วก็ นะพบเจอสิ่งที่นะงดงามมากมีก็นำนะกุศลเหล่านี้ติดจิตติดใจกลับไป ก็โมทนาบุญกันแล้วก็ฝากไว้เรื่องของบุญใครจะถวาย ข้าวน้ำปัจจัยสี่มีคุณแม่ไม่ประสงค์นามก็ร่วมบุญนะเดือนนี้ก็เป็น เรื่องของการเริ่มต้นเดือนมีทั้งค่าสถานีมีทั้งกองทุนทั้งหลายแล้วก็ยัง ร่วมกุศลในส่วนของการเติมเต็มทั้งภาคศาลาด้วยแล้วก็ทั้งภาคการ ทำบุญอายุวัฒนมงคลด้วยก็ร่วมกันไปท่านก็มีความตั้งใจนะ ก็พัฒนาบุญให้แม่แข็งแรงแข็งแรงยิ่งขึ้นไปทุกวันทุกวัน ยันฝากไว้เรื่องของกองบุญก็คือกองทุนข้าวน้ำถวายพระสงฆ์ร้อยรูป นะแล้วก็ในเรื่องของการทำบุญในครั้งนี้ก็ตั้งงบประมาณไว้ทุนละ สามพัน บาทสิบกองทุนสำหรับประธานหลักนะ ก็เหลืออีกเจ็ดกองทุนนะร่วมกันสามัคคีแล้วก็หรือใครจะร่วมบุญดีๆก็ทุนละพันบาทก็เรียนเชิญได้ ก็ฝากไว้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้าก็ฝากเป็นบุญกุศลไว้ ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีความสุขใจนะขึ้นชื่อว่าบุญใดกุศลใดก็ให้ติดจิตติดใจไว้ทุกวัน โอนบัญชีธนาคารกรุงเทพออมทรัพย์เลขที่ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า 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 ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า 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 ก็ เปิดโอกาสให้ญาติโยมทุกท่านได้ร่วมบุญกัน นะในนามพระเทวรัตน์ถึงแน่นอนเพราะว่ารับสองวันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวันสุดท้ายตอนเช้า เลยจากนั้นแล้วก็ต้องจบแหละเพราะว่า พระก็รับฉันแล้ว แล้วก็กลับแล้ว เราก็ถือว่า สำเร็จภารกิจเรื่องของภารกิจงานนี้แล้ว แต่พรุ่งนี้นะ แต่ในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ยังอยู่นะเป็นปกติซึ่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะลุยเรื่องการเตรียมความพร้อมในการสร้างวัดเนี่ย มีนัดประชุมกับทีมงานในส่วนของฝ่ายออกแบบแล้วนะเดี๋ยวต้องเอาโฉนดไป เอาพื้นที่ไปแล้วก็กว้างเท่าไรยาวเท่าไรแล้วก็จะจัดผังลงตรงไหน วาดรูปเป็นแนวทางไว้ในการนี้ งั้นให้ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมโมทนาบุญกันเดือนนี้ก็จะได้ลุยกันให้เต็มที่พอเดือนหน้าก็โอนเลยนะที่ดินแปลงนี้ ก็จะได้เริ่มต้นในการลุยวัดนี้ในเดือนเมษายนงั้นลงตัวพอดีเพราะว่าเดือนมีนาคมคือเดือนหน้าเนี่ยจะต้องเดินทางไปอินเดียตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดพาคณะญาติโยมไป นะยี่สิบชีวิตนะก็ประมาณนี้ งั้นก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสในการได้ส่งจิตส่งใจให้กำลังใจกันให้เกิดความเรียบร้อยราบรื่นแล้วก็สำเร็จ ไปด้วยดีนะตามที่ตั้งเป้าหมาย วันนี้พูดถึงเรื่องของความเรียบร้อยซะหน่อยนะเวลาเราเห็นความงดงามของพระสงฆ์ที่มีความนอบน้อมต่อกันมีความเรียบร้อยมีความเป็นระเบียบนะโดยการฝึกฝนอบรมบ่มเพาะจิตใจนั้นเนี่ย มันก็ฟ้องในเรื่องของนะใจที่เป็นพระมากมากนะ เวลาสัมผัสเนี่ยมันก็สัมผัสได้ในเรื่องนี้ จึงได้ยกคำโครงประพันธ์ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีการพิจารณาในเรื่องของความเป็นไปในทางที่มี ว่าความเรียบร้อยเหล่านี้เป็นประโยชน์มากมีในชีวิตของพวกเรา นั้นเรียบร้อยส่งให้งดงาม ด้วยสามเป็นที่เดียดฉันผู้ประพฤติตนยนสุขทุกวัน เพียรรู้เท่าทันทุกนั้นไร้มี อย่างที่เคยบอกกับโยมไว้เสมอว่าถ้ามีพระสงฆ์ที่ดีเกิดอยู่ในพระธรรมวินัยในทางพระศาสดานะ เกิดขึ้นในพระศาสนาเนี่ยแหมมันทำให้ที่สถานที่ทั้งหลายเนี่ยมันมีความร่มเย็นเป็นสุขนะ เพราะพระสงฆ์ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อโลกไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อบุคคลหรือต่อชุมชนทั้งหลายคือเราอยู่ในการปฏิบัติชอบปฏิบัติแค่ ปฏิบัติไปเนี่ยจะหลีกเร้นภาวนาทำกิจของตนเองไป ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับโลกนี้เลยไม่ได้เบียดเบียนญาติโยมจนโอ้โห อย่างเราไปรับบาตรเนี่ยเราไปรับพระโยมมีความประสงค์ที่จะได้เกื้อกูลทางพระศาสนาเราก็ไปฉลองศรัทธาแต่ไม่ได้แปลว่าต้องไปขนทรัพย์สมบัติจากบ้านเขาออกมานะ ไม่ใช่อย่างนั้น ไปเพื่อให้โยมได้นะ เสริมบุญเสริมกุศลกัน ฉันใส่ข้าวหนึ่งขันเนี่ย เท่านั้นก็สุขใจ งั้นกริยาการความเรียบร้อยเวลาเดินเหินเนี่ยสำรวมระวังรู้สติเนี่ยมันจะงดงามมาก นะแล้วก็ฝึกฝนอบรมบ่มเพาะแล้วก็ปลูกฝังในเรื่องของการเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาไว้นะในจิตใจของพระสงฆ์ที่เข้ามาในพระศาสนาหรือในวัดในวาแห่งนี้ เพราะความประพฤติสามนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมากมีอย่างที่ว่าด้วยสามเป็นที่เดียดฉันนี่คือรังเกียจเดียดฉันเหล่านี้จะมีแต่ญาติโยมทั้งหลาย โยมเห็นพระที่ท่านเกเรเกตุงนะ ทำอะไรที่มันดูแล้วสุ่มเสี่ยงนะต่อเรื่องของพระธรรมวินัย นะความเกเรทั้งหลายก็ทำให้เกิดความเสื่อมทรามไปตามกาลเวลาทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยกราบไหว้แล้ว เกิดเจอพระเขาก็มองนะเป็นชนชั้นล่างไปแล้ว คือความน่ากราบน่าไหว้มันหายไป สถานที่หนึ่งละความประพฤติหนึ่งละ ในทางที่เสียหายเนี่ยมันก่อเกิดง่ายนะทำลายจิตใจของคนเราเนี่ยนะมันก็เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราประพฤติตนเนี่ยในทางที่ถูกที่ควรที่เหมาะที่ดีเนี่ยความสุขนะความเกษมความเป็นปรีย่อมเกิดมีกับเราทุกวันไปกันโยม ฉะนั้นผู้ประพฤติตนยนสุขทุกวัน เพียรรู้เท่าทันทุกนั้นไรมีนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยในการบวชเข้ามาคือเพื่อกำจัดทุกข์ นี่เป้าหมายหลักนะไม่ใช่บวชเอาร่ำเอารวยเอามั่งเอามีนะ คนละเรื่องกันนะอันนั้นคนละเป้าหมายแล้วอันนั้นเป็นการลงทุนแล้วนะสำหรับผู้บวชในชาติในภพนี้นะ เราต้องรู้แล้วว่าเราบวชเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องการนะปฏิบัติชอบโดยดีเพื่อความทุกข์ที่เคยมีจะได้สิ้นสุดทุกข์ไป คือเป้าหมายหลักต้องชัดเจนก่อน นะด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสในหลักธรรมคำสอนของพระศาสดาแล้วก็นำไปใช้นะทำให้ปลดเปลื้องเรื่องของทุกข์ ให้สิ้นสุดไปจากหัวใจนี้ ฉะนั้นเมื่อเรารู้เท่าทันในขณะต่างๆเนี่ยนะความทุกข์ที่มันเคยมีเนี่ยมันก็จะหายวับไปทันที เพราะที่สุดแล้วความทุกข์มันไม่มีหรอกนะมันเป็นเรื่องเราไปยึดติดเท่านั้นเองทุกข์หลุดเพราะปล่อยไง นะงั้นพอเราปล่อยซะแล้วมันก็ไม่ทุกข์ แต่ถ้าเรายึดเอาไว้มันก็ทุกข์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นั้นเรารู้เท่าทันแล้วในเรื่องของทุกข์ที่มีเราจะรู้ทันทีว่าเราควรจะเดินหน้าไปในทางใดดีในชาตินี้นะ แต่ว่ากันไปชาติชาตินะคุณโยม คือบางคนจะไปหวังชาติหน้าค่อยว่ากันใหม่โอ้โหจะไปหวังทำไมถึงชาติหน้าเอามันชาติปัจจุบันเลย นะให้โสภีโสภา เกิดมาแล้วก็มีปัญญาพาชาติปัจจุบันนี่แหละนะพาไปถึงที่สุดทุกข์ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งใจนะถ้าเราภาคเพียร ไม่มีอะไรที่มัน ยากเกินความเพียรที่เราจะทำให้สำเร็จ นะงั้นความอดทนกลั้นความเพียรความทุ่มเทความขยันเนี่ยเดี๋ยวมันก็สำเร็จได้ สำคัญว่าเราทำจริงหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะเรา เกเรหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเกียจคร้านหรือเปล่า นะนั่นก็เป็นเรื่องเราต้องอธิบายในชีวิตของตัวเราเองเนี่ยที่มันวุ่นวายก็เพราะเราเองเนี่ย นะความทะเลทลายเรามากหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นคนเราในเมื่อหลักการมันมีอยู่แล้วนะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำความหมองมัวทำความสดใสให้เกิดขึ้นกับจิตของตนเนี่ย ขึ้นอยู่กับเราทั้งนั้นเลยว่าเราทำอะไร ก็ในเมื่อระบบมันวางเอาไว้เราทำให้มันถูกต้องเหมาะควรไปมันจะง่ายมากคุณโยม แต่โยมเราพูดดีทุกวันฝึกพูดดีทุกวันฝึกคิดดีทุกวันฝึกทำดีทุกวัน คำว่าทำดีนั้นคือทำประโยชน์ให้กับหมู่ชนทั้งหลายเกื้อกูลกันอย่างที่เนี่ยเนี่ย แม่แม่ก็กวาดทำถูเช็ดจัดระเบียบทุกอย่างให้เป็นไป ด้วยความผาสุกผ่องใสใจเบิกบานมันก็สะอาดสะอ้านคุณโยม นะในความที่เรานั้นทำประโยชน์ให้กับสถานที่ทำประโยชน์ให้กับหมู่ชนทำประโยชน์ให้กับบุคคลทั้งหลายที่มี นะความใกล้ชิดความคุ้นเคยก็ดีเนี่ยมันก็คุ้มค่า นะเพราะเกิดมาแล้วไม่เสียโอกาส <coughs> ตื่นขึ้นมานะในแต่ละวันนะเราพิจารณาเรารู้คุณค่าของชีวิตของเรานะคุณค่าของลมหายใจ แล้วก็ใช้มันเป็น งั้นของมันมีอยู่แล้วนะเราก็ทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นนะดังนั้นทุกอย่างที่เรานั้นเนี่ย ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้จะไม่สูญเปล่า มันก็กลับมาเกื้อกูลเราให้มีความผาสุกผ่องใสมีความเจริญก้าวหน้าก้าวไกล ฉะนั้นเราทำเหตุของเราไว้เนี่ยสบายก็ยอมนอนรับผลเถอะมันมาแน่นอน งั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็ง่ายแหละพอเรารู้หลักเกณฑ์หลักการอย่างนี้เหมือนเราชวนกันเนี่ยทำบุญทำกุศลทำความหลุดพ้นให้เกิดขึ้น ให้ได้นะบุญทานกุศลใดในขณะที่เรามีลมหายใจอยู่ก็ทำไว้ในชาตินี้ <coughs> หากว่าเราเองทิ้งขว้าง ไม่ได้สนใจใยดี นะประพฤติในทางที่เสียหายมากมีความนะเร็วทรามเหล่านี้มันจะครอบงำจิตใจของเราร่ำไปคือกูไม่กลับแล้วว่างั้นเถอะ งั้นเรียบร้อยส่งให้งดงามเนี่ยเราเห็นความเรียบร้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่าเดิน นะท่านั่งกิริยาอาการนะสำรวมระวังระวังเนี่ยมันจะงดงามมากในเรื่องพวกนี้ รวมถึงในส่วนของนะการดูแลเสนาสนะทั้งหลายจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็เข้าท่าเข้าทีนะ นะความงดงามที่มีอย่างจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากเลยนะ เราก็เอาต้นไม้มามีหลากสี แล้วก็มีหลากไซส์เราก็มีหน้าที่คือเรียงเอาสีแล้วก็ขนาดให้มันเรียบร้อยไปซ้ายขวา นะเขามีดอกไม้เนี่ยจากในสถานที่ที่เขาค้าขายเขาก็หอบออกมาเราก็ปักให้มันเรียบร้อยดูเข้าที่เข้าท่านะก็จัดให้มันเรียบร้อยเป็นระเบียบ นะเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นชิ้นเป็นอันไป อาสนะวางให้มันตรงกันให้เรียบร้อยเนี่ยมันก็ดูงดงามแหละ นะใครไปใครมาโอ้น่าเลื่อมใส เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราก็ทำในสิ่งที่มันเป็นความเรียบร้อยนะเป็นระเบียบไว้ มันก็ได้กับตัวเราเองนะคนทำคนนั้นก็จะได้กับคนนั้นนั้น นะตามที่เขาตั้งใจปรารถนา นะฉะนั้นในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะเป็นผลลัพธ์นะเราได้สัมผัสทุกครา นะพระเองก็จึงสอนนะญาติโยมเรื่อยมานะเป็นคนเจ้าระเบียบเป็นคนมีความสะอาดสะอ้านเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนรู้จักในเรื่องของการแล้วก็รู้จักในเรื่องของงาน คืองานไหนการไหนเนี่ยควรจะต้องทำอะไรก็ฝึกกัน แล้วการฝึกที่ดีสุดคือการฝึกจากสนามจริงคุณโยมไอ้สนามปลอมเนี่ยโอ้บางทีมันเจอของจริงมันก็ไม่ใช่นะ แต่ฝึกจากสนามจริงงานจริงๆกิจกรรมจริงๆแล้วก็เออมันจะเกิดความเข้าใจ แล้วก็สามารถกระจ่างแจ้งได้ เพราะในรูปแบบการจัดสถานที่ทั้งหลายเนี่ยเราก็สอนกันแนะกันนำกัน นะในฝั่งของพระสงฆ์เองเราก็มี วิธีการดูแลนี่พระมาเป็นสิบรูปนะดีนะในกุฏิโยมนะได้ใช้หมดเลยนะ ที่เราสร้างกันไว้นะนอนกันจำวัดกันปฏิบัติกันไป นะใช้ประโยชน์คุ้มค่านี่ขนาดว่าเรามีน้อยนะ แต่ก็ยังพออาศัยนะได้อยู่กันได้นี่ก็น่าดีใจว่าเออท่านยังรู้จัก เรียรอบแล้วก็มีความตั้งใจในการใฝ่ในการปฏิบัตินะแล้วก็ต่างก็เดินทางมา ท่านมาทั้งในเรื่องของวันคล้ายวันเกิดด้วยแล้วก็มาในรูปแบบการปฏิบัติธรรมด้วย งั้นปีนี้เราจะมีพระสงฆ์มาจำพรรษาก็น่าจะอบอุ่นอยู่นะ เพราะท่านต่างคนต่างมาท่านก็มาเห็นแล้ววัดวารามว่าน่าอยู่น่าอาศัยแค่ไหน เราเองบริหารจัดการในรูปแบบที่เป็นกันเองนะ ไม่ได้เจ้ายศเจ้าอย่างแต่อย่างไรเนี่ยเมื่อวานโยมท่านหนึ่งมาเยี่ยมมาหา มาจากแดนไกลท่านบอกเออมันไม่ต้องเกรงนะไม่ใช่ต้องเกรงพนมมือแต้เลย ทีนี้เราพาเดินชมศาลาพาเดินดูนาแปลงที่เราจะซื้อนะจะซื้อเพื่อที่จะสร้างวัดไว้ ท่านมาเห็นนั่นก็เออหนึ่งปี ล่วงผ่านนะเราเองก็ทำงานตลอดทั้งปีอยู่แล้ว ผลงานก็ชี้วัดจากการที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ ว่าทุกอย่างที่ไม่มีก็มีไอ้ที่มีแล้วก็ดีขึ้น นะเราก็ดูแลกันไป นั่นก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจให้ท่านได้สัมผัสในเรื่องของบุญ ดังนั้นบุญที่ท่านได้ทำกรรมดีท่านได้ก่อไว้มันก็มางอกงามไพบูลย์ที่นี่ เพราะท่านตั้งใจเนี่ยท่านรักในสถานที่นี้แล้วก็ท่านเห็นประโยชน์อย่างนี้ท่านก็คุ้มค่า นะก็จิตของท่านเองก็มีความผ่องใสนะอิ่มเอมเป็นปรีเออโล่งโปร่งสบายเห็นทุกอย่างมันเย็น สดใสทั้งผู้ปฏิบัติธรรมเองเนี่ย เรือนที่เป็นเรือนไม้สักนะที่เราตั้งไว้เนี่ยก็มีผู้ปฏิบัติธรรมไปนอนแล้วเห็นไหม ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวครับนะอยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถ้าเขาตั้งใจมาสามราตรีนะตั้งใจมากัน ปฏิบัตินะวิเวกหลีกเร้นแล้วก็ภาวนาให้ได้ในการนี้เราเองก็จะสรรเรื่องของสถานที่ไว้เป็นอย่างดี ให้ท่านได้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า นั้นของเหล่านี้เราสร้างไว้แล้วคุณโยมให้เขามาฝึกตนอบรมนะความประพฤติของตนให้มันอยู่ในความ ร่มเย็นเป็นสุขทุกครา นั้นเราปฏิบัติดีเราชอบอย่างนี้มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราหาเสนาสนะมาคุณโยมหรือพัฒนาเสนาสนะให้มันเกิดขึ้นด้วยความเรียบร้อยเนี่ยมันก็ชื่นใจนะ คือกำลังใจในการสร้างมันมี แต่ถ้าเราสร้างแล้วกำลังใจไม่มีก็เพราะว่าเหตุมันสองอย่างมันหายหนึ่งเหตุก็คือสนับสนุนด้านเงินทุนไม่รู้ไปอยู่ที่ใดสองคนที่จะมาใช้ไม่รู้ว่าอยู่แห่งหนใดสรุปสร้างทิ้งไว้ไม่ได้ใช้เลยก็มี นั้นไม่ควร แต่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่ฝั่งสนับสนุนก็ช่วยกันญาติโยมบ้างพระบ้าง ก็ดูแลกันไปในการนี้แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยโอ้โหงานมารอตลอดทั้งปีคุณโยม คือ ออเดอร์ถ้าพูดถึงการค้าขายนะออเดอร์เขามาสั่งมาแล้วฝ่ายจัดซื้อก็ต้องเตรียมแล้วนะฝ่ายผลิตก็ต้องพร้อมและทุกอย่างก็ต้องเป็นกระบวนการเพราะว่ามันมีอุปสงค์อุปทานพร้อมทุกอย่างเลย ที่นี่ก็เหมือนกันนะผู้ปฏิบัติก็พร้อมพระที่จะบวชก็พร้อม นะพระที่จะสอนก็พร้อมนะทุกอย่างพร้อมหมดเราก็เตรียมทำในเรื่องของเสนาสนะไว้ นะในกิจกรรมต่างๆอันเป็นการเจริญกุศลให้มันเกิดขึ้นอยู่ร่ำไป นะเราก็เตรียมสถานที่ของเราไว้ให้นะงานมันก็มาใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยวันนี้เองก็ได้ตั้งโต๊ะอาหารแล้ว นะโต๊ะอาหารที่เราสั่งมาเนี่ยก็มาก่อนโต๊ะเก้าอี้เพื่อเตรียมความพร้อมไว้ เราก็จัดสถานที่ล่วงหน้าเลยนะทำความสะอาดสะอาดให้เกิดขึ้นเร็วไวแล้วก็เดี๋ยวทีมช่างไฟภาคกลางวัน วันนี้เขาส่งทีมงานมืออาชีพมาเลยนะมือ เรียกว่ามือเจ๋งที่สุดที่เขามีนะเอามาช่วยเรา เราก็ต้องควบคุมด้วยเพราะว่ามือเจ๋งที่ว่านี่ก็พลาดได้ถ้าเกิดว่าเจาะผิดนะ แต่เจาะผิดรอบนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าทีมช่างที่เขาจะแก้ไขเขาเราแก้ให้อยู่แล้วนะนี่เราติดล่วงหน้า ฉันติดเสร็จนะก็ทดสอบเลย ทดสอบเสร็จก็ ดำเนินการใช้งานนะในวันพรุ่งนี้เลยนะนั้นญาติโยมก็โมทนา พอหลังจากนั้นแล้วสัปดาห์หน้าก็ลุยกันในเรื่องของ นะการ นะใช้ประโยชน์นะคือการพัฒนาพื้นที่อาจจะได้ใช้ประโยชน์ต่อเนื่องในการเอามาใช้เป็นที่ปฏิบัติไปก่อนเลย คือในช่วงของคอร์สสองถึงแปดเนี่ย ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้เมตตาฉลองศรัทธาใช้ศาลาไปก่อนทั้งท่านนี้ยังไม่มีประตูนะ แต่ก็ใช้ได้นะกิจกรรมมันก็หลากหลายนะแล้วแต่เราเราจะจัดสรรตรงไหน ก็ใช้เต็มที่คุ้มค่าสำหรับเองก็จัดระบบเสียง เอาไว้นะให้ญาติโยมนั้นได้มีโอกาสได้ฟังเสียงธรรมะชัดๆเนี่ยเราตั้งใจสร้างขึ้นมา นั้นทุกอย่างเนี่ยเราทำไว้นะให้สมดังเจตนา ญาติโยมเองก็จะรู้คุณค่าว่าโอ้ ทุกอย่างที่หามานี่คือประโยชน์ทั้งนั้นเลยคือทำประโยชน์เอาไว้ อย่างนี้ทำให้เรียบร้อยทำมันเสร็จทำมันสมบูรณ์บริบูรณ์มันก็จะเป็นบุญกับเราด้วยคือถ้าทำค้างคาไว้เนี่ยมันก็ยากแต่ว่าไอ้คันใช้มันเสร็จก็ต้องใช้สตังค์นะต้องใช้งบประมาณในการที่จะทุ่มลงไป แต่เราก็ค่อยๆทุ่มนะไม่ใช่ทุ่ม แต่แรงนี่นะไม่ได้ ทุ่มนี่ลงไปมันไม่ไหวนะเดี๋ยวอันตรายคุณโยมเดี๋ยวจะโศกสัน ถ้าทุ่มก็ต้องทุ่มในเรื่องของทรัพย์ที่เรามีอยู่แล้วพร้อมเพรียงอยู่แล้วเราก็ค่อยๆดูแลพัฒนากันไปหรือพัฒนาไปโดยทุกวันแต่ละวัน ในทุกๆสิ่งที่เราเสกสรรก็เพื่อประโยชน์นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านั้นเขาก็จะมีทีมช่างชุดที่จะมาเปลี่ยนหลังคงหลังคามาไล่ทำงาน ดำเนินการต่อไปอันนี้เราก็เตรียมการไว้หมดเลย นั่นก็โมทนาบุญกับญาติโยมผู้สนับสนุนด้วยนะในเรื่องของการบูรณะศาลาเจริญกุศลขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ทั้งผนังก็ดีหน้าต่างก็ดี ตกลงพื้นเนี่ยเราคงไม่ได้เปลี่ยนแหละเพราะว่ามีนวัตกรรมใหม่อาจจะลงเป็นพื้นอีพ็อกซี่ไปเลย ก็จะงดงามแล้วก็พร้อมใช้ เหตุผลก็เพราะว่า สี่ห้าแสนบาทเราจะสูญเปล่าไป เอา สี่ห้าแสนบาทไปสร้างวัดต่อไปดีกว่าคุณโยมนะงั้นที่นี้ต้องประหยัดด้วยแล้วก็ประโยชน์ด้วย งั้นเมื่อวานช่างสีบอกว่าเดี๋ยวลงพื้นนะเป็นอีพ็อกซี่รุ่นใหม่ นะเขาก็ทำงดงามสีมันจะใกล้เคียงกับกระเบื้องเลยแล้วก็เงางามเขาก็จะมีวิธีการบริหารจัดการให้ เราเองก็เออดีแล้วดีแล้วเพราะว่าตั้งใจไว้อย่างนั้นนะนะคือไม่ได้ปรารถนาที่จะทำให้มันหรูหราไปไกล แต่ปรารถนาที่จะใช้ในโครงสร้างเดิมที่เขามีอยู่แล้วให้คุ้มค่า นะรวมถึงในเรื่องของ การใช้ประโยชน์กับศาลาเนี่ยมันอยู่ที่เรา ตั้งเจตนาเราจะใช้ศาลาในรูปแบบใดมันก็หลากหลายงานคุณโยม งานปฏิบัติธรรมก็ใช้ได้ งานทำบุญทำกุศลใดๆก็ใช้ได้แม้กระทั่งงานวันพระใหญ่เนี่ยเราก็มาใช้นะ อย่างวันมาฆบูชาเนี่ย ถือได้ว่าได้ใช้ <coughs> ประโยชน์ให้คุ้มค่า ในวันมาฆบูชานี้ก็ตรงกับวันที่สิบสองพอดี ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนี้ก็แต่ไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็โยม หยุดวันเดียว งั้นไม่หยุดวันเดียวญาติโยมก็อาจจะมาทำบุญแต่ยามเช้า เราก็ใช้ศาลาหลังนี้ในการที่จะดำเนินการนะพัฒนาพื้นที่เนี่ยก็เพื่อพร้อมใช้ แล้วก็พาญาติโยมปฏิบัติรวมถึงในการเวียนเทียน ยามค่ำ ในยามราตรีนะนะส่วนใหญ่ก็เวียนเทียนภาคค่ำ เราก็ตั้งใจนะนั้นสถานที่เวียนเทียนเราก็พร้อมอยู่แล้ว ในการที่จะดำเนินไปเราเวียนเทียนรอบสระแก้วมณีเป็นประจำนะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ใช้ประโยชน์คุ้มเลยทีเดียว แล้วก็มี องค์พระพุทธปฏิมาที่ลานธรรมอยู่แล้ว เราให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสในการได้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่านะกับสิ่งที่เรานั้นตั้งใจแล้วก็ บรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เรียกได้ว่างดงามผ่องใส <coughs> ญาติโยมทั้งหลายได้ชม นะสถานที่ ที่มีการพัฒนาต่อเนื่องไป นะงั้นก็ รอชมดูนะวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ งั้นในเดือนนี้ก็มีวันสำคัญทางศาสนา คือวันมาฆบูชาต้นปีก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็สำคัญต่อเนื่องไปก็คือวันวิสาขบูชาอันนี้เป็นเดือนหก <coughs> เราก็จะได้พร้อมเพรียงกัน แต่ละช่วงนะที่มีกิจกรรม ในการเสกสรรนะเราก็จะดูแลกัน นะทุกเดือนไป งั้นวันวิสาขบูชาเนี่ยไปได้วันหยุดสบายเลย นะเดือนพฤษภาคม สิบ สิบเอ็ด สิบสองในช่วงนั้นก็จะเป็นกิจกรรมใหญ่ เดือนพฤษภาก็มีงานต่อเนื่อง <coughs> ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ เริ่มกุศลกันไปแล้วก็ปีนี้วันที่แปดมิถุนายนก็ได้ใช้ในส่วนของศาลาแน่นอนเพราะว่าทำบุญ วันกตัญญูคือวันอุทิศบุญให้ครูบาอาจารย์นะระลึกนึกถึงพระคุณครูคือพระบูชา นะคือหลวงปู่นะพระเดชพระคุณพระยานายก อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครนายกอดีตเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ทองนะซึ่งก็มรณภาพลงตั้งแต่ปีหกสิบ เป็น พระบูชาบวชธรรมภาพมาในพระศาสนาถึงทุกวันนี้ เราก็มีโอกาสในการได้น้อมนำกุศลให้มากมีนั่นก็คือการได้จัดนะการทำบุญวันกตัญญูอย่างนี้แล้วก็ญาติโยมก็รำลึกนึกถึงกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะก็มาทำบุญกันนะพร้อมเพรียงกันได้นั่นก็ตรงกับวันที่แปดมิถุนายนวันอาทิตย์พอดี สบายๆนะฉะนั้นกิจกรรมที่ นะเราตั้งใจมีเกือบทุกเดือนคุณโยม ปกติก็จะเดือนเป็นเดือนนะนะ แต่โดยกิจกรรมก็มีเกือบทุกเดือนเพราะว่าเป็นเรื่องของ การบริหารจัดการเวลา งั้นตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจอยู่ก็ทำไว้ นะทำกุศลไว้ให้คุ้มค่า แต่นี้ก็ฝากญาติโยมในเรื่องของบุญญานะว่าเราเองเนี่ย ปฏิบัติบูชามาแล้วนะอิ่มเอมในหัวจิตหัวใจแล้วก็ได้ร่วมกันถวายอามิสบูชา ควบคู่กันไว้เนี่ยส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการได้เกื้อกูลในกิจกรรมต่างๆให้ราบรื่นไป งั้นท่านใดจะใส่บาตรข้าวน้ำ นะสำหรับพระสงฆ์ร้อยรูปที่ท่านมารับทุนศึกษาเป็นนิสิตนะนะ นานาชาติ ก็แจ้งความประสงค์ได้นะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะก็เป็นการได้ร่วมกันนะสร้างกุศลนะสำหรับทุกท่านเลยนะมีโอกาสตามความตั้งใจก็มีทั้ง ทุนเล็กทุนใหญ่ทุนย่อยแล้วแต่โยมนะถ้าเป็นประธานอุปถัมภ์ทุกอย่างเลยก็ สามพัน บาทนะสำหรับกองทุนหลักนะสิบกองทุน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของกองทุนสามัคคีก็แล้วแต่ญาติโยมมีความพร้อม มากน้อยข้าวสวยข้าวสวยนี่เราเติมไม่อั้นนะ ก็ดูแลกันนะไม่ใช่ว่าโอ้แค่นั้นแค่นี้หมดแล้วนะ เราก็ตั้งใจถวายหกรูปนี่ก็ฉันอย่างน้อยรูปละจานสองจานก็ต้องดูแลกันแหละนะให้อิ่มท้องไว้เพราะท่านก็ต้องไปศึกษาเราเรียนภาคเพียรต่อไป เราเองเป็นฝ่ายสนับสนุนอย่างน้อยหนึ่งมื้อนะที่เราจัดสรรให้ จะเป็นมื้อที่เราเองก็ภูมิใจนะที่เราได้ถวายข้าวน้ำแด่พระสงฆ์ทั้งมวล งั้นญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเองก็โมทนาบุญกัน นะเป็นโอกาสในการให้บุญจัดสรรความสำเร็จของเราจะได้มีความอุดมมงคลอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนเป็นทวีเราทำของเราไว้เป็นเหตุดี ผลดีย่อมมีให้กับตัวเราเองตามมาอย่างแน่นอน นั้นสบายๆ อ้าววันนี้เวลาของรายการก็เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายแล้วก็ฝากไว้ เรื่องความเรียบร้อยทำให้เธอคนเดียว ทำชีวิตให้มันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะมันก็จะงดงามทางการประพฤติการปฏิบัติของเราด้วยนะอย่าเผลอไผลไปอยู่ในฝั่งของความทราม นะไม่ว่าจะเป็นที่เดียดฉันคนเขารังเกียจนะคนที่ทรามคนที่อารมณ์ร้อนคนที่เอะอะโวยวายหรือกริยาการไม่สำรวมมันก็ดูแล้วก็จะส่งผลให้เป็นโทษทันนะบางคนเขาตีตายกันเพราะว่าไอ้เรื่องแบบนี้คุณโยมเขาหมั่นไส้นะ หาเรื่องหาราวกันนะคอมเมนต์กันแล้วก็ตีกันตาย เนี่ยประพฤติสาม นั้นด้วยประพฤติตนยนสุขทุกวันเนี่ยก็คือประพฤติในทางที่ดีที่ถูกที่ควร นะเรารู้เท่าทันซะแล้วความทุกข์เหล่านั้นจะไม่มีกับเรา นะวันนี้เวลาหมดลงแล้วก็ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมผู้ฟังธรรมทุกคนทุกท่านเทอญอายุวัณโณสุขังพระลังขอเจริญพร